พี่จุ๊บมา มีอะไรอยากบอกคนไทยบ้าง
ไม่พอแล้ว
มึงมีอะไรอยากบอกคนไทยบ้าง
มา หนูต้องวิ่งเข้าบ้านเลยเหรอ
มีอะไรอยากบอกคนไทยบ้างพี่จุ๊บถาม
กลัวไอ้กบ
มันยังอยู่ตรงนี้ พวกกูยังอยู่ตรงนี้ และกูจะอยู่เพื่อปกป้องแผ่นดินของกู และก็จะเอาแผ่นดินของพวกมึงไปด้วย เดี๋ยวหาว่าอ่านเข้าข้าง กูกำลังรออยู่ กูจะเอาของของมึงไปด้วย เขาถามดีๆมึงตอบกูสตีนไอ้สัตว์ มันเห็นไหมมันแลบลิ้นปิ้นตาใส่พี่พี่จุ๊บผีเหี้ย มึงเอาไงมึงเอาไงกับพวกกู มึงคิดว่ามึงทำได้
ทำอะไรไป
มาไม่กลัวโลก ไปดูกัน
นี่ผมขอ
เห็นไหม
หนูขอ
มันคิดว่ามันมีผู้นำดีไว้พี่ มันบอกว่าคนไทยต้องโดน แหม จริงๆนะ นี่ขนาดมึงเป็นผีไง ผีเขมรเดสกา มึงกล้าปากดีกับพวกกู หรือมึงกล้าปากดีกับพี่จุฟฟี่ของกูอีกวะ กูแค้นกูแค้น ไปพี่ inner ดีมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วงนี้งดกินกบเขียดตามชายแดนค่ะลัดเป้ จะให้อีวุ้นเส้นหลับกันตอนไหนจะทำบุญแจ้งไปไม่ได้นะ คำสาปทำให้วิญญาณไปไหนไม่ได้ใช่ไหม อีพีคเมนเดสกา คำสาปของของใคร ของพระเจ้าชัยวรมัน ทำให้พวกมึงไม่สามารถไปไหนได้ใช่ไหม พวกกูอยากเสือก ใช่ ใช่ เป็นยังไงล่ะ แม่กบดังกล่าวแม่อีก พวกมันอยากเอาวุ้นเส้นไปอยู่ด้วยไหม ไม่กล้า อยากแต่ไม่กล้า มึงกลัวอะไรมัน มึงเป็นปีมึงสามารถเป็นนู่นเป็นนี่ได้นะเว้ย ลูกกลัวกบใจ คุณแม่หมอน่ารักขอบคุณมาก ยิ่งผู้นำของมึงเป็นแบบนี้ลูกหลานหลนเลนพวกมึงจะหาความเจริญ ได้ ไหม มึงรู้ไหม มึงว่ามึงยังเจริญอีกไหมมานี่ลูกไม่ต้องกลัว ขายเนื้อขายตัวกินงานนี้นี่สภาพลูกหลานและอนาคตของมันที่ไม่มีแผ่นดินและต้องพยายาม ข้ามฟากไป มีทหารบาบาร์บีคิว ตายแย่ด้วยใช่ไหม มีทหาร ใช่ กี่ภพกี่ชาติเขาก็ต้องกลับมา ตะรุยตะรุยตะเรเฮ ตรงนั้นใช่ไหม กี่ภพกี่ชาติมึงต้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ ว้ายมาถูกจองจำตรงนั้นจริงด้วยอะ มึงรู้ไหม นี่คือสาเหตุหนึ่ง ของคนที่ถูกลิขิต ซึ่งมึงได้คิดตัวเอง ว่ามึงนั้นโง่ โง่ยิ่งกว่าควาย มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ มึงใช่ไหม อยู่ในสายเลือดชาติพันธุ์ ก็เลยทำให้มึงจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาและตลอดไป ขอเวลานี้แบบนึง อาย ใช่ มันรัก จงภูมิใจเถิดเกิดเป็นเขมร เป็นขี้ข้าทุกคนอยู่ลำไป
ทุกคนหนูกลัว
บอกรักคุณอยากเอามันไปอยู่ด้วยไหมว่าไงลูก
หนูกลัวไอ้กบอะ
หนูกลัวกบไม่เป็นไรยาก โอ้โห งั้นอย่าเอาบุญเลยใช่พี่จุฟฟี่กระทืบเลย และไม่บาปด้วยนะคะ กล้ากับบรรพบุรุษนักรบไทยเหรอมึงกล้าไหมเขาถามเนี่ย กูก็เกรงอยู่เหมือนกันแหละมองอยู่เห็นไหม ไม่ออก action ไม่สำนึกเลยอีผีเหี้ย รอเอาไอ้หุ่นไปอยู่ด้วยเดี๋ยวไป ก็รออยู่อะค่ะ แผ่นดินของพวกมึง ที่ถูกแช่ง ในสมัยละแวกอะนะ ได้เพราะเป็นเมืองขึ้นเขาหรอกจริงๆอะคือของไทยนะจ๊ะ คอมเมนเดสกา มึงรู้ไหม กูรู้ทำไมหรอแน่กวนตีน ถ้าผู้นำดีมึงก็ไม่ไปคุยกับลากมึงมุ่งเลยเวน เขาคิดไม่ได้เพราะเขาต้องสาปแช่งใช่พี่ พวกมันเจอแตงอ่อนหรือยัง พวกมึงอะเจออีแตงอ่อนหรือยัง ชอบ เอาละกู inner มาแล้วมันใส่มัน เจอทำไมหรอ อันนี้เสริมให้ อ่ะ อ่ะมันได้คุยกันด้วยจ้ะมันได้คุยกันด้วย <laughs> แม่ แล้วทหารไทยเราเป็นยังไง หนู คนละคำถาม เดี๋ยวฟิลมันจะหล่น มีผีเหม็นที่ ที่ ที่ขี่คออีวุ้นข้างหลังปังเปล่า มีไหม มีไหม ไม่ได้ขี่คอแต่อยู่ข้างๆได้ไหม มานี่ลูก ถามจริงๆว่าพวกมึงอยากเป็นคนเขมรอีกไหม I love you ได้กล่าวเอาไว้ เกิดกี่ชาติก็ขอเป็นเหม็นเนี่ยแหละ เหมือนเขาเป็น เอ็น พี ซี เลยอะเนาะ
หนูกลัว
หนูเข้าบ้านไปลูกไป น้อยใจไหมที่อีวุ้นจะดูแลทหารบา ทหารบาร์บีคิวดีกว่าทหารธรรมดา ก็น้อยใจเหมือนกัน
ทำไมเป็นไรเหรอคะ
หนูฟังมาม่า มาม่าพาเข้าบ้านก่อนลูก แล้วจะไม่มีอะไรติดตามตัวหนูไป หนูน่ารักหนูเป็นเด็กดีลูก เข้าไปเลย เข้าไปเลยน้องจอน น้องจอนเข้าไปคนเดียวเลย อืม ปิดประตูครับ มาลุยกันต่อ แตงอ่อนเขาว่าไงบ้าง ว่ายังไงกับใครอ่ะไม่รู้อ่ะมันว่ายังไงบ้างอีแตงอ่อน เห็นไหมคะ เขาถือของศักดิ์สิทธิ์ ถือของเจ๋งๆไว้อยู่ เขาก็แค่อยู่ตรงนี้ และจะไม่ไปไหน หนูไม่รู้ว่าพี่ว่ามันจะว่าอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าตามไพ่นะคะ กูรอเฉลิมฉลองเลย แม่งโง่พอกันเลยเฮีย เห็นไหม มันคิดว่ามันอยู่เหนือเราทุกอย่างพี่ นี่คือผีแตงอ่อน ทุยกระจอกจริงเลย วุ้นเส้นให้ทหารเนี่ย ปิดตัวเยเฮเบอร์ เฝ้าแผ่นดินตรงนั้น ไม่ให้ไทยเข้าไปหรือเปล่า ใช่ ได้ยินเสียง เอฟ สิบหก แล้วรู้สึกไงบ้างอีสัก ไฟ กลัว ถ้าไพ่สื่อ ถึง ท่านมรมันได้ จะไปขั้นนั้นเลยเหรอ เราก็ไม่รู้เราอ่านตามไพ่ สื่อได้ไหม สื่อได้ไหม ไม่รู้ลองถามดูไพ่บอก ถ้าไพ่สื่อถึงได้ ท่านอยากบอกอะไรกับลูกหลานท่านตอนนี้ ให้อยู่เฉยๆ ให้อยู่เฉยๆ จะได้ไม่ตาย จะได้ไม่เป็นแบบนี้ อ่านตามไพ่นะ ให้อยู่เฉยๆ จะได้ไม่เป็นแบบนี้ วายไพ่ขึ้น The Jade ให้อยู่เฉยๆ อยู่ดีๆ อยู่เฉยๆ อย่ามีปัญหา อย่ากวนส้นตีน จะได้ไม่เป็นแบบนี้ และจะได้ไม่เดสมอลลี่ คุณเปิ้ลสื่อได้อยู่นะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ มันเกิดอารมณ์และสนุกดีพี่ ตอนนี้ ตอนนี้ พวกมึง ที่อยู่นอกโดมของบ้านกูอะ ชิกระแสสิคุยกันในอีเวน มึงอยู่กันกี่ตัว มึงอยู่กันกี่ตัว ไพ่ขึ้นเลขสอง สองดาบคืออาการที่แบบมันไม่บอกพี่ มันไม่ยอมบอก ก็กูอยากจะรู้อะ ก็เยอะอยู่นะ มันไม่บอกจำนวนพี่ ผีเสื้อที่มาเกาะ ตอนบายนเนี่ย เสียมราชคือบรรพบุรุษของขอมใช่ไหม ใช่ อีผีเหม็นนะกูกับดักของดีที่ทหารไทยพกติดตัวไหม กลัวเสมอแหละ คุณเปิ้ลอยู่แถวไหน บอกไม่ได้